มีไปไหน
ก็พี่ทำกับผมขนาดเนี้ยผมจะอยู่ได้เหรอ
พี่ทำอะไร
ก็ที่พี่ทำอยู่นี่ไง
แล้วพี่ทำอะไรอีกอะ
ก็ที่พี่ทำอยู่นี่ไงพี่ไม่รู้จริงใช่ไหม
ใครอะ
ไม่รู้
มึงใครอะ
NOFT
น้องไหนวะ
มึงต้องการอะไรมึงก็บอกเขาไปดิ
มันเป็นเรื่องที่ใครก็ต้องรู้อะพี่ผมพูดไม่ได้
มึงจะเอายังไงให้พูดก็ไม่พูดมึงก็บอกพี่เขาไปดิมึงต้องการอะไรอ่ะ
ก็อยากจะบอกอยู่พี่แต่ผมพูดไม่ได้
มึงก็ถามพี่เขาไปตรงๆเลยว่าพี่เขาอ่ะอยากมีมึงอยู่ด้วยไหม
พี่พี่อยากมีผมไหม ทุกวันเนี้ยที่ผมอยู่กับพี่มันไม่ดีใช่ไหม พี่ไม่เคยดูแลผมเลยอ่ะพี่ไม่เคย take care อะไรผมเลย เก่าพี่ก็เก่าแรง นวดพี่ก็นวดแรง พี่เคยรักผมมั้งไหม บางวันพี่กลับบ้านมาพี่ก็ไม่เคยสระผม ผมเจ็บปวดมาจากข้างในเนี่ยพี่รู้ไหม อย่างนี้เราจะให้ผมอยู่ด้วย
พี่ขอโทษ แล้วพี่ต้องทำไง
ดูแลผมไงพี่ take care ผมอะ สระผมอะเบาๆครีมนวดอะพี่ใช้บ้าง แค่เนี้ย
โอเค ง่ายนิดเดียว พี่สัญญา พี่จะทำให้ได้
ไม่ทันแล้วพี่ ความรู้สึกผมมันเสียไปแล้ว
อะไรเนี่ย
NOFT แชมพูสระผม ที่ช่วยอะไรวะเดี๋ยวก่อน แชมพูขจัดรังแค ลดอาการคันบนหนังศีรษะช่วยบำรุงรากผมยับยั้งการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอาไปใช้ซะ
ถ้าผมจะดูแลเส้นผมที่เสียไป ยังทันใช่ไหมพี่
ถ้าช้าวันนี้มันจะไม่ทันมันออกประตูไปแล้ว สระเบาๆดิสระเบาๆค่อยๆนวด อย่าไปใช้เล็บ อ่าก้มลงมาหน่อยก้มลงหน่อยเออให้เลือดมันไหลเวียนบนหนังศีรษะ
แล้วอย่างนี้ผมที่ดีจะกลับมาหาผมแล้วใช่ไหมพี่
อืม มันต้องนวดด้วยเนาะ ครีมนวดบำรุงเส้นผมด้วยสารสกัดจากธัญพืชและน้ำมันธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ใช้น้อยดิใช้นิดเดียวมันก็เกิดผลแล้ว ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นฟื้นฟูผมที่หยาบกร้านให้จัดทรงง่ายบำรุงรากผมให้แข็งแรงลดการขาดหลุดร่วงยืดอายุผมให้ยาวนาน ผมหน่อยนึงอีกนิดนึงอ่าค่อยๆนวดนวดเบาๆค่อยๆคลึง
นี่คือวิธีที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมพี่
อืมยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง NOFT Hair Serum Plus เซรั่มสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงบำรุงรากผมและหนังศีรษะช่วยให้ผมสุขภาพดี
มันเป็นไง
ก็กดก่อนนิดนึง เห็นไหมกดลงไป แล้วก็บิดแค่เนี้ย
นี่พี่ดูแลผมขนาดนี้เลยเหรอ
รอบนี้พี่จะดูแลเราให้ดี พี่จะไม่ทำให้ขาดหลุดร่วง อยู่กับพี่ไปจนตายนะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ NOFT ปิดจ็อบผมเสียพร้อมเคลียร์ทุกสถานการณ์